รู้สึกปลาบปลื้มปลื้มใจเป็นที่สุด
บำรุงรักษานะสถานที่แห่งนี้ ให้
แล้วก็เป็นความภาคภูมิใจต่อสถานที่แล้วก็ชาวบ้านพี่น้องทุกคนมาร่วมงานบุญขึ้นบ้านใหม่ให้ปู่ผ่านมีความสุขมากแรงบันดาลใจในการสร้างปู่ผ่านเป็นความประทับใจเป็นความภูมิใจเป็นหลายๆอย่างที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของชุมชนและตัวเราและครอบครัวได้ตอบแทนแผ่นดินบ้านเกิด
ยังคงความสวยงามเดี๋ยวต่อไปก็คงจะพัฒนามีสวนมีต้นไม้ประดาให้สวยงามเป็นจุด เช็คอินที่นะคะคุณน้องๆนาฏศิลป์นะคะที่สัมภาระอาคารดอกไม้นะคะ มาลำต่างๆนะคะ
ก็รู้สึกซาบซึ้งพิธีการของงานวันนี้นะคะช่วงเช้าก็จะเป็นงานทำบุญตักบาตรให้ปู่ผ่าน
อยากมวนกับฟ้อนลุกขึ้นฟ้อนได้นะคะแต่อย่าผิดกัน
หลังจากนั้นก็จะเป็นพิธีแห่ขบวนช้าง
ค่ะก็คงจะงดการใช้เสียงเยี่ยมเสียงดีนะคะ
โดยมีเจ้าคณะจังหวัดเป็นคนนำขบวนช้างเข้าพิธีลานพิธีท่านนายอำเภอกับท่านผู้ว่ากล่าวเปิดงาน
ไม่มีสะดุดนะคะขอบคุณ
มีพราหมณ์ถวายสาร ถวายนางรำ109 คนจากวิทยาลัยนาฏศิลป์ให้กับสถานที่มีการโปรยทาน แล้วก็มีงานมหรสพหมอลำซิ่งค่ะ ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่มาร่วมงานและให้เกียรติเจ้าภาพทุกๆภาคส่วนที่มีส่วนร่วมในการสนับสนุนการทำบุญครั้งนี้ให้งานเกิดขึ้นราบรื่นเรียบร้อย คนที่จะขาดไม่ได้คือคุณแม่ตุ๋มผู้สืบสานเจตนารมณ์คุณตาบุญสวนที่รมรักมาพัฒนาสารต่อตามเจตนาคุณตา เพื่อให้บ่อบันขันเป็นสถานที่ที่ยึดเหนี่ยวจิตใจผู้คนแล้วก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวด้วย ขอบพระคุณทุกท่านและขอบพระคุณแม่ตุ๋มมากค่ะ